สวัสดีนะครับผมสวัสดีคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ พบกับเจ้ายักษ์ใหญ่30แรง ใหญ่ตาร์ทด้วย ก็อยากจะถอยเสียงจะหลุด มันหลุดได้อ่ะ
อ๋อนี่มันเป็นเกลียวใช่ไหม มันล็อกน็อตนี่
อ๋อมันเป็นเกลียวนี่30,000 กว่าบาท30แรง ว่าทำอะไรพี่แดง
แปลงใส่แก๊ส
อะไรนะ
ใส่แก๊ส
แก๊สหุงข้าวแล้วเนี่ย
แก๊สเฉื่อยแก๊สขี้หมู
โอ้แก๊สขี้หมู ก็กลายเป็นเครื่องขี้หมูเลย
เนี่ยนะดูมันเอาล้อช่วยแรงตัวนั้นมาใส่ให้เห็นไหมเนี่ย
อืม
แต่อันเนี้ยมันสตาร์ทไม่ไหว
เจ้าของก็ซื้อมาจากพิจิตรนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาซื้อมาราคาเท่าไหร่น่าจะ30,000
มันก็เลยเปลี่ยนเพิ่ม
กว่าบาท
เพราะว่าเครื่องมันใหญ่อะ โอ้โหขนาดหมุนยังไม่ดี
ตัวนี้มัน30แรงนะครับแต่ว่า อีกตัวเนี้ย
18อ่ะ
ตัวนี้18แรงครับตัวนี้20,000อาจจะให้พี่แดงเช็คราคาให้แป๊บนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ต้องให้พี่แดงโทรถามราคาเจ้าของเผื่อมีใครสนใจนะครับ รุ่นสิงห์ขนองนาตายตาคู่
แล้วเด็กอะไรอะ
เด็กเส้น
เส้นก๋วยจั๊บ
ตัวนี้ก็จะมาแปลง ใส่ติดแก๊สนะครับติดแก๊ส เขาเรียกว่าแก๊สอะไรนะพัดลม
แก๊สเชื่อยแก๊สเชื่อย
แล้ว แก๊สเฉื่อยแก๊สเฉื่อยแก๊สขี้หมูอ่ะแก๊สขี้หมู เพราะว่าตัวเนี้ยฝาหมูเขา
เอาไว้ปั่นพัดลมให้หมู
เอาไว้ปั่นพัดลมให้หมูนะครับเขาจะเอาไปใช้ในฟาร์มหมูนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องปั่นพัดลมหมูของแท้นะครับ
ที่หัวฉีดมันใส่อยู่ในหัวม่วงอ่ะ
แล้วก็ หัวฉีดอยู่ในหัวว่างไง
อ่า
<laughs> ใหญ่จัด ก็ราคาไม่สูงนะครับราคาไม่สูงแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่แดงเช็คให้แป๊บนึง ได้ราคามาแล้วนะครับดีเซล30แรงม้าหม้อน้ำน่ะ ตัว 39,000 บาทครับ สำหรับหม้อต้ม 36,000 แล้วก็ไอตัว18แรงนะครับ หม้อน้ำ 28,000 หม้อต้ม 26,000 นะครับนี่คือหม้อน้ำอันนี้คือรุ่นหม้อน้ำนะครับผม เขาซื้อจากไหนรู้ไหมพี่ พิจิตร
ก็หนูพิจิตร
ก็เขาซื้อมาจาก ช่างหนูเมืองพิจิตรนะครับช่างหนูที่ว่าเขาไปเจาะบ่อบาดาลน่ะที่อยู่ที่พิจิตรนะยินดีสบายอะไรนะครับ ช่างหนูเมืองพิจิตรถ้าหลังนั้นลองพิมพ์ไปลองค้นหาในเฟซกันนะครับช่างหนู ช่างหนู เมืองพิจิตรไม่ใช่ช่างหนู3 นิ้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาแปลงยังไง เดี๋ยวรอพี่แดงเข้าไปสั่งลงกลึง ขึ้นอะไรก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สำหรับเครื่องที่มาแปลงใส่ แก๊ส
ต่อตัวเดียวก่อน
อะไร แก๊สขี้หมูมันจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกัน เสียงอะไรมันพี่เสียงปั๊ม เสียงดังอย่างกระช้างร้อง อันนี้สเปคเครื่องเขานะครับ พอดีอ่านไม่ออกเผื่อใครรู้นะครับช่วยแปลให้ผมหน่อย มันเป็นภาษาจีนนะครับผมมันเป็นเนี้ยมันเป็น make in China มานะครับ เสร็จแล้วนะครับเครื่อง แปลงใช้แก๊ส อะไรวะพี่แก๊สเฉื่อย
ใช่
แก๊ส ขี้หมู นั่นแหละเรียกไม่ถูกแก๊สขี้หมูใช่ไหมพี่ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูให้ดูตัวยังพี่แดงก็ยังไม่ประกอบอันนี้ประกอบไปแล้วนะครับก็มีท่อนี้ แล้วเกิดเครื่องเราธรรมดาทำได้ไหมพี่
ได้ทุกเครื่อง
ได้ทุกเครื่องใช่ไหมเป็นอะไรอันเนี้ยก๊อกเราไว้เปิดแก๊สใช่ไหมพี่
ใช่มาไว้ปั๊บไว้จูนแก๊ส
แต่เราก็ต้องใส่น้ำมันโซล่าปกติ
ติดครั้งแรกเป็นดีเซล
อ๋อพอติดเครื่องเดินดีแล้วก็เปิดอีนี้
ครับ
อ๋อ
ใช้ดีเซลในรอบต่ำใช้งานใช้แก๊ส
ใช้ดีเซลในรอบต่ำ แล้วก็เปิดแก๊สเข้าไป มันจะกินน้ำมันดีเซลน้อย
ใช่
อ๋อก็คือใช้แก๊สแทนที่เข้าไป <coughs> แปลงได้ทุกเครื่องนะครับไม่ใช่เฉพาะเครื่องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่ยังนั้นยังไม่ประกอบเฮ้ยทางนั้นประกอบไปแล้วเหรอ อ๋อ เดี๋ยวให้ดู เอ๊ะเป็นอะไรพูดไม่ค่อยถูกก็ถือเลย อันนี้ยังไม่ได้ประกอบนะครับ อันนี้พี่แดงก็แปลงใหม่ให้คือให้แก๊สมันเข้ามาถึงเครื่องไม่ต้องใช้ตัวหรี่วาล์วนะครับก็คือให้แก๊ส
อ๋อถ้าตัวรีบอ่ะจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเราผมได้ดูตัวหรี่วาล์วนะเป็นไงอันนี้คือไม่ต้องใช้แล้วนะ คือต่อนี่เลยให้มันเข้าลึกๆเข้ามาถึงนี่นะ
มันจะแย่เข้าไปในช่องนี่
ให้มัน มันจะแย่เข้าไปลึกคือไม่ต้องหรี่ ก็คือมันดูดแก๊สเข้าไปโดยตรงเลยแหละเพราะปกติเขาจะมีตัวหรี่วาล์วเพื่อให้มันดึงแก๊สเยอะนะแต่นี่ก็พี่แดงก็แปลงเข้าไปให้มัน คือเข้าไปถึงนี่เลย นี่นะครับ ลูกพี่มีเบอร์โทรที่ซื้อมาไหมครับเผื่อมันมีคนสนใจเขาขอเบอร์โทรผมได้ไหม
เบอร์โทรที่พี่ให้ไปเอ๊ะ
อ๋อ
เบอร์นั้นเนี่ย
เดี๋ยว ไม่พี่ดูนี่ก็ได้ครับดูเบอร์โทรก็ได้ครับกดเบอร์โทรให้ผมเลยก็ได้ครับในไลน์ อันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับผมนี่เบอร์โทร094นะครับ7258866นะครับผมช่างหนูเมืองพิจิตรนะครับโทรไปตามนี้เลยถ้าใครสนใจเครื่องตัวนี้นะครับก็โทรไปทัก สอบถามได้นะครับว่าราคายังไงมีกี่แรงขนาดไหนมั่งนะครับ อันนี้ก็ พี่เอาไปใช้ในฟาร์มหมูโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม นี่ปอแปลงเป็นใช้แก๊สนะครับแล้วผมจะให้ดูตัวรีวาล์ว ปกติมันจะเป็น แบบนี้นะครับนี่ แต่พี่แดงเขาแปลงใหม่ก็คือไม่ต้องใช้คือให้มันแหย่เข้าไปในลึกๆเพื่อจะได้ ไม่ต้องใช้ตัวรีวาล์วนะครับ
มันก็จะแปลงน้อยนิดนึง แล้วมันน่าใช้ด้วย
โอเคเดี๋ยวเขาเจ้าของเขาก็จะไปต่อรูนี้เข้านะครับปั๊บ เวลาติดก็จะเปิดวาล์วแบบนี้ปุ๊บ เอาแก๊สขี้หมูเข้าไปนะครับ น่าจะประมาณนี้การใช้งานนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็เบอร์โทรตามนี้อันนี้เบอร์อูพี่แดงนะครับ0842282620ครับช่างแดงดีเซลนะครับผมตามนี้เลย